Hello and welcome to York St John University.
วันนี้พี่นิโคนั่งอยู่ที่มหาวิทยาลัย York St John University เขาก็มีโปรแกรมนะคะ ที่จะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปฝึกงานในบริษัท ในประเทศอังกฤษ ซึ่งหนึ่งในโปรแกรมนั้นก็คือ MBA with Work Placement Library ของ มหาวิทยาลัย แต่ว่า สิ่งที่น่ารักมากเลยก็คืออันนี้ มีผ้าห่มให้ยืมสำหรับแบบนักเรียนที่แบบ รู้สึกหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไป Launchpad กันนะคะ ซึ่งเป็น Career Center เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่กันว่าหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ย เราสามารถหางานทำหรือ opportunity อะไรได้บ้างที่จะสามารถอยู่ที่นี่หรืออยู่ต่อที่นี่ได้นะคะ
So first, to know where you're going will be really helpful and really important. With that in mind, we can support you to find internship opportunities. There's also volunteering that you could do as well.
Hello, my name's Peter. I studied at York St John in the psychology department, and it was one of the best decisions I made. Following my degree, they gave me support through the Grad to Director programme with my co-founder here, James Fawn, from which we've launched a property management company. So fantastic choice for anybody that's entrepreneurial or has business aspirations for the future to get the support you need in the beautiful city of York.
มีเพื่อนแล้วนะคะ เป็นเพื่อนที่เขาเป็น ambassador ของที่นี่ ก็ได้รู้จักน้องๆนะคะที่เป็นเพื่อนใหม่ที่เขาเรียนที่ York St John แล้วเราก็เดินไปที่ Student Union กันนะคะ คือใน Student Union เนี่ยคือแบบมีทั้งหมดประมาณ3 ฟลอร์เนาะ แต่ฟลอร์แรกเนี่ยมันเป็นบาร์นะคะ และชั้นตรงกลางอะค่ะ ก็จะเป็น Starbucks ให้นักเรียนได้แบบใช้ Facility นั่งทำงานกันเงียบๆ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น Costa Coffee นะคะ คือในมหาวิทยาลัยอะ เล็กก็จริงแต่ว่าแบบมีหลายคาเฟ่ให้ได้เลือกเรียนมาทั้งวันนะคะ เดี๋ยวได้เวลาเข้าหอพักแล้ว เดี๋ยวลองไปดูว่าหอพักจะเป็นยังไงบ้าง คือตอนที่เจ้าหน้าที่พาไปดูหอพักนะคือตอนเดินไปอ่ะมันไกล แต่พอเดินกลับมามหาลัยอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยหอพักมันใกล้มหาวิทยาลัยมากๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ หอพักมันแบบ เพดานมันสูงมาก มันรู้สึกทำให้รู้สึกแบบห้องกว้าง คือ 117 ปอนด์อะถือว่าแบบคุ้มมากๆ เดี๋ยวเราพาไปชมความสวยงามของเมืองกันดีกว่าค่ะว่าเมืองยอร์กจะสวยงามขนาดไหน
Sorry. Forgive me is all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Now forgive me, forgive me. But you could say, baby, baby, can I hold you tonight? Baby, if I told you the right.
I think that would be inclusive.
Supporting.
Home. Fun.
Community.
Inspiring.
และ EP นี้เราก็จบกันที่มหาวิทยาลัย York St. John University อย่าลืมนะคะ Smile Campus ทำให้ฝันของการศึกษาต่อน้องๆ เป็นจริงได้ Smile Campus turns your dream into reality.